คั่วแมงขะนูน มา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 นี่ค่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บๆได้มานี่ กินคาเตาพี่น้องเอ้ย ติบเข่ามาเด้อติบเข่าใหญ่เด้นี่ ขัวเพิ่งกิน ฮ้อนๆเลยนี่ แซ่บ ค่อยฮ้อน แมงขนูนใหญ่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มันๆค่ะ ข่อยบ่เอาตีนมันออกเลย คือแซ่บแท้ มาเด้อพี่น้องบ่มีแนวจ้ำ <laughs> แซ่บ หอมหอม นัวคัก อากาศก็ร้อน คั่วแมงขนุน ฮ้อนๆ ฮะ โอ้ย พี่น้อง ไฟไหม้ ไฟไหม้พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เอา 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 ตากล้อง <laughs> ไฟไหม้พี่น้อง เกือบแม่นบ่ได้กินค่ะ
ไฟไหม้หม้อ
<laughs> ไฟไหม้หม้อแล้วพี่น้องเอ้ย แม่นตากล้องบ่ท่วงก็บ่เห็นเด้อ กำลังสิว่า โตเมื่อกี้ กินเข้าไปเหมือนมันกินผึ้งเลย เหมือนมันกินน้ำผึ้งนะพ่อ หอมคัก แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะ กินนำกันเด้อ นั่นขนม แซ่บแซ่บ ไปค่ะพี่น้อง ส่ำนี้ละ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเอ็มในการเฮ็ดคลิปแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ ฝากไว้แหน่เด้อ